สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาส่องอัปเดต top สิบ ความร้อนแรงศิลปิน K-pop บน Gaon Social Chart รวมทั้งชายและหญิงในสัปดาห์ที่ สี่สิบเจ็ด จากเว็บไซต์ Gaon Chart ที่ล่าสุดได้ประกาศรายชื่อประจำสัปดาห์ออกมาให้แฟนๆได้ติดตามกันแล้ว โดยก่อนหน้านี้ ลิซ่าหนึ่งในสมาชิก BLACKPINK ก็สามารถขึ้นมาอยู่อันดับที่หนึ่ง บน Gaon Social Chart ในฐานะศิลปินเดี่ยวได้สำเร็จ เป็นเวลากว่า สี่ สัปดาห์ติดต่อกันเลยทีเดียว พร้อมอยู่ในอันดับสอง ถ้านับรวมทั้งชายและหญิง ล่าสุดในวันนี้ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันยี่สิบเอ็ด ทางเว็บไซต์ Gaon Chart ก็มีอัปเดตอันดับในสัปดาห์ที่ สี่สิบเจ็ด ออกมาแล้ว ซึ่งแอดจะขอยกมาแชร์ให้ฟัง จะมีใครบ้างมาดูกันเลย เริ่มที่อันดับ สิบ ENHYPEN อันดับ เก้า Tomorrow X Together อันดับ แปด ลีชานวอน อันดับ เจ็ด เอสปา อันดับ หก คิมโฮจุง อันดับ ห้า ทไว อันดับ สี่ ลิมยังวุง อันดับ สาม แบล็กพิ้งก์ อันดับ สอง ลิซ่า อันดับ หนึ่ง บี ที เอส และนี่ค่ะก็เป็นอัปเดต top สิบ บน Gaon Social Chart ชาร์ตที่แสดงถึงความนิยมบนโซเชียลมีเดียขนาดใหญ่ทั้งหมด ซึ่งจากรายชื่อดังกล่าวยังทำให้ลิซ่ากลายเป็นศิลปินเดี่ยวหญิง ที่สามารถอยู่ในอันดับที่หนึ่งได้นานกว่า ห้า สัปดาห์ติดต่อกันอีกด้วย แอดก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ สุดท้ายค่ะ ก็ขอให้น้องสุขภาพแข็งแรงและหายไวๆนะคะ ส่วนเพื่อนๆมีอะไรเพิ่มเติม ก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ใต้คลิปนี้เลย อัปเดตข่าวสารสาระดีๆได้ที่ช่อง PAK DANG ค่ะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ